สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาดู สมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่า แก่นฝางนะครับ ฝางเสนหรือฝางเลือดบ้านเราเนี่ยนะครับ นะครับ เพิ่งเอามาสดๆร้อนๆนะครับ มาจาก บ้านปู่นะครับ นี่ครับ สุดยอดของสมุนไพรนะครับ แก่นนะครับ บำรุงเลือดบำรุงโลหิตนะครับ เกี่ยวกับเลือดนะครับ แล้วก็ได้หลายอย่างนะครับ นะครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นะครับ นะครับ แก่นฝางนะครับ ครับ สุดยอดของสมุนไพรยา ตำรับชาวบ้านนะครับ บำรุงเลือด บำรุงโลหิต นะครับ ต้มกินนะครับ แล้วก็จะเอาพวกนี้นะครับ ฝอยๆนะครับ ต้มนะครับ นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้จะมืดไปหน่อยนะครับ แต่อยาก อยากถ่ายทอดความรู้นะครับ สมุนไพรบ้านๆเรานะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ